เรียกเสียงฮือฮาทะลุโซเชียลกันอีกแล้วสำหรับคุณแม่ลูกสองสุดแซ่บมาร์กี้ราศรีที่ล่าสุดโพสต์ภาพเซลฟี่ในชุดบิกินี่ริมทะเล พร้อมแคปชั่นสุดเก๋เป็นอีโมจิรูปสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด ช็อตเดียวเล่นเอาแฟนคลับต้องรีบซูม เพราะความสวยและหุ่นปังของเธอนั้น โดดเด่นจนละสายตาไม่ได้เลยทีเดียว แต่งานนี้สิ่งที่ดึงดูดสายตาไม่แพ้บิกินี่ คือปลาหมึกตัวใหญ่ที่มาร์กี้แปะไว้ปิดความแซ่บบางส่วนของภาพทำเอาแฟนๆ แอบเซ็งเบาๆ เพราะรู้สึกเหมือนโดนขัดใจจากความปังที่กำลังจะได้เห็น ถึงกับมีคอมเมนต์พีคๆจากเพื่อนซี้อย่างมิ้นท์ชาลิดา เข้ามาทักแรงแบบตรงประเด็นว่า เอาปลาหมึกออก <laughs> งานนี้ทั้งฮาและแอบลุ้นว่ามาร์กี้จะใจอ่อนลงภาพไร้สติกเกอร์ ให้แฟนๆ ได้ชมกันในอนาคตหรือไม่ แม้จะมีลูกถึง2คนแล้ว แต่มาร์กี้ก็ยังคงรักษารูปร่างและลุคได้ดีเยี่ยม จนหลายคนต้องยกนิ้วให้ ไม่ว่าเธอจะมาในลุคคุณแม่สุดอบอุ่น หรือสายแฟชั่นสุดแซ่บก็ยังคงสะกดทุกสายตาได้เสมอ และโพสต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่พิสูจน์ความสวยไม่ส่างของมาร์กี้อย่างชัดเจน จะบอกว่าชุดแซบก็ใช่ จะบอกว่าน่ารักก็โดน เพราะความเป๊ะปังของมาร์กี้ในเซลฟี่บิกินี่ชุดนี้ สร้างทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และเสียงเชียร์ ให้เธอลงภาพแบบไม่มีกั๊ก เรียกว่าแค่ปลาหมึกตัวเดียวทำเอาโลกโซเชียลแทบสะเทือน